โอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ดึกก็ดีนะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยก็ กลับมาเล่นแล้ว ใช่กลับมาเล่นแล้วนั่นเองนะจะเป็นแต่ว่า เป็น Minecraft เถื่อนนะไม่ใช่ Minecraft แท้หรอกเออ ก็ว่าจะเก็บตังค์ซื้อ Minecraft แท้อยู่เหมือนกันอืม เอาจริง Minecraft เถื่อน Minecraft เถื่อนกับ Minecraft แท้มันก็ ไม่ค่อยต่างอะไรกันมากเท่าไหร่อืม ทุกคนได้เสียงบัวบัวอ่าไม่ต้องสนใจนะเพราะว่า ซักผ้าอยู่ เสื้อผ้าจะไม่มีจะใส่อยู่แล้วเนี่ย ทำไมที่ใช้ไม่ได้ นั่นแหละนะ เสื้อผ้าจะไม่มีจะใส่อยู่แล้ว ดูดูดูหมูดิ โคตรน่ารักอืม อีเนี่ยอีเนี่ย <laughs> แล้วก็ในไบโอมน้ำแข็งด้วย อ้าวค้างไปแล้วดึก อี เอ ส้มหมูก็ปล่อยให้มันเดี๋ยวก็หายไปทุกคน ตามนั้นแหละ ทำไมต้องอยู่ในไบโอน้ำแข็งวะ ถ้าไป มันใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะลำบาก ตามนั้นแหละ เรียบร้อย ไม่ขับอาวุธด้วยนะประเด็นเนี่ย เอามือตีแหละ <laughs> ตายหมดเลย ไก่มันเลือดประมาณสี่ เรียบร้อย อี พี แรกคืออาจจะสร้างบ้านหรือจะทำอะไรก่อนดี น่าจะต้องไปหาเหมืองเพื่อน้องกระต่าย ตาแดงด้วย ตรงนี้เป็นทะเลไม่ใช่ทะเลดิ เป็นหาดทรายเล็ก ก็จัดว่าใช้ได้ อยู่เหมือนกันเป็นหาดทรายเล็กๆอันนี้อยู่ที่ วาย หกสิบสามมันก็ สูงอยู่เหมือนกันนะ อืม ก็หาทำอยู่นะ ทำ ทำอยู่ใช่ จะหาทำที่อยู่ อ่า ตรงนี้เหรอ ไม่เอาอะ ตรงนี้มันสูงเกินไป เออ ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออ ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่ ค่อนข้างที่จะเรียบเลยแหละนะ แต่คือถ้าเราอยู่ในหิมะเนี่ย เวลาสร้างบ้านมันจะค่อนข้างจะลำบากเนาะ อาจะสร้างบ้านใต้ดินแล้วกันนะ episode นี้จะสร้างบ้านใต้ดิน อ่า ตัวนี้แหละ อ่า ตรงไหนกัน หาทำเลดีๆก่อนนะ อ่า ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่มันค่อนข้างจะเรียบอะตรงเนี้ย เออ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ตรงนี้เลย จิงจอกไม่นะ มันเอาหนังพี่ไปทุกคน เออ เออ ช่างมาเถอะ จิ้งจอกขาว น่ารักดีเหมือนกัน ไม่ได้เจอมานานแค่ไหนแล้วนะ ไม่ได้เจอมานานแค่ไหนกันแล้ว แล้วก็ อ่า อุปกรณ์ก่อนเลยอันดับแรก ต้องทำ อ่า พลั่วกับ อีเตอร์ หิน พีเอ็ก หินนั่นแหละ ตรงนี้แล้วกัน จะขุดไปสักสองแล้วกันนะ โอเค จุดจุด โอเค แล้วขุดลงไปให้มันเหลือแต่ชั้นหิน ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะลึกหน่อย ลึกด้วยดิไม่หน่อยเลยต้องลึกอะ ถ้าทำเป็นชั้นดินอาจจะขุดไม่ลำบากแต่มัน นั่นแหละลึกเราจะเอาไปชั้นหินทั้งหมดเลยเนาะ ขุดไปสักบล็อกไม่ได้บล็อก อาจจะมืดนิดหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ พอหรือยังตรงนี้ ตรงนี้เป็น อ่า หัวเรา ตรงนี้ที่เราอยู่ใช่ไหม มืดมากเลย ไม่น่าตรงนี้แต่มันจะ ไม่ช่วยเอา แต่ก็ต้องทำ แต่ก็ต้องขุดอะนะ เอามาสักอันหนึ่งเลยกันนะ แล้วก็ครับท็อต แบบนะ มันค้าง โอเคสว่างแล้ว กว่าจะสว่าง เวลาถือทอนี้แล้วมันโคตรจะดวกอะทุกคนเออ เอาจานนี้แล้วกันเนาะ ขุดไป ปุ๊บปุ๊บอ่า จะเอาประตูวางไว้ตรงตรงนี้ ประตูวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม ก็ขุดไป ทำให้ที่ทำที่แป๊บหนึ่ง โอเค เราจะอยู่ในนี้นั่นเองนะทุกคนเออจำไว้ มันมืดแล้ว มาเอาตัวคราฟเฉยๆ โอเค กลับ ถือถอดแม่งโคตรแหลกเลย เดี๋ยวเราจะวางตัวคราฟไปก่อน แล้วก็จะทำเป็นอีเตอร์หินเนาะ จะได้ขุดไวขึ้น เราจะทำห้องสี่บล็อกแล้วกันนะ ประมาณนี้ แล้วก็ขุด โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขุดบ้านเสร็จเรียบร้อย อ่ะขุดบ้านเออ ตอนนี้ก็ทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเองนะทุกคน ก็แค่อ่า ตัวนี้พี่ว่าจะทำเป็นห้องฟาร์มด้วยเลยนะ เป็นห้องพวกอาผักผลไม้อะไรประมาณนั้นนะ ตอนนี้ไม้บ้านพี่ก็หมดแล้วนะนี่ ไม่เหลือแล้ว ใช่ไม่เหลือแล้วหมดเกลี้ยง สวยนะเนี่ยใบไม้หิมะตก อุ๊ย เมื่อกี้หมาตายนี่ ไอ creeper เวน มาทำ creeper เมื่อกี้ทุกคนเออไม่ใช่มันทำหมา เมื่อกี้มันฆ่าหมาตาย creeper นี่ใช่ เกมนั้นมันจึงช่วยจริงๆเลยอะ ไม่เกได้เสียงหมาตายด้วย โอ้น่าสงสารน้องหมา โอเคทุกคนเดี๋ยวอ่าจะมาซ่อมตรงนี้ก่อนเลย ต้นไม้ลอยได้ ตามไปแล้วกันนะ ทุกคนตรงนี้มีลาวาด้วยแต่เป็นบ่อเล็กนะ ใช้ได้อยู่ จะได้ไม่ต้องไปหาลาวาไกลเอาดินไปซ่อมด้วยทุกคนเพราะมันจะ ไม่สวยเอาเออเดี๋ยวจะไม่สวยเอา มีดินอยู่นิดหน่อยก็กบๆไปเถอะ เนี่ยให้ทำไมพี่ไม่ชอบสร้างบ้าน บนหิมะมันก็อย่างเงี้ยทุกคนดูดิเออ มันค่อนข้างที่จะผุ มันค่อนข้างที่จะมีหิมะเยอะมากกว่าเออ มันมีหิมะโคตรเยอะเลยก็เลยไม่ค่อยชอบสร้าง กูถามเลยแล้วกันนะขอใช้หินเรียบมาแปะ มีแร่ทอปเปอร์ด้วย เอ้ยแร่ทองแดง แร่ทองแดง โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เผาหินให้เรียบร้อย เพราะว่าพี่จะทำสะอาดความสะอาดบ้าน ไม่ใช่จะทำ เป็นหินเรียบทั้งหมดเลยนะตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นหินเรียบด้วยเออมันไม่ค่อยสวย มันไม่สวยเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยชอบทำ โอเค อย่างน้อยเราก็ไม่ตายอะนะ เราจะทำไปที่เผาอาหาร เตาเผาอาหาร แล้วก็ไม้สี่อัน จัดของ ให้เรียบร้อย ชึบอืมได้แล้ว ต่อไปก็หาเตาเผาแร่สินะ ค่อยเล็กอย่าค่อยก่อนแล้วกันนะ เอามาแบ่งกันหน่อย โอเค น่าหิเรียบมาแล้ว เราจะไปวางตรงนี้ก่อนเลย ชึบ อ่าแล้วก็ ไอ้ตรงนี้เราควรแปะท็อตนะทุกคนเพราะว่า เพื่อ monster มันเกิดได้ ตามนั้นแหละ เราควรแปะท็อตไว้ก็ปิดไปเลย หรือปิดไปเลยก็ได้นะ ใช่ปิดไปเลยก็ได้ ปิดไปเลยเพราะตรงนี้เราก็ไม่มาขุดอะไรอยู่แล้ว เราแปะแค่นี้ก็พอเนาะเออ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหมเนียนแล้วแค่นี้เอง แปะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะแปะครบเนาะอืมก็อาคิมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะผมสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายและจุ๊บๆรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ